จะบอกให้พรรคการเมืองอ่ะนักการเมืองอ่ะมันเลวนะรู้หรือเปล่า ฉันเคยลงอ่ะตอนที่สมศักดิ์เทพสุทินที่ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขอ่ะ มันไปหลอกไอ้ประชัยเลี้ยวไพรัตน์ เจ้าของ PTI อ่ะ ตั้งพรรคเพื่อจะให้ประชัยอ่ะเป็นหัวหน้าพรรคไงแล้วฉันก็โอ้โห ตอนนั้นก็เลยไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเขาส่งฉันลง เขตบางนา ตอนหลังแม่งเปลี่ยนพรุ่งนี้จะต้องไปสมัครที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง ตี 3มันโทรมาลูกน้องไอ้สมศักดิ์เทพสุทิน บอกว่าให้ฉันจ่ายมัน3 ล้านสำหรับค่าเซ็นชื่อ ที่ไปลงที่เขตบางนาโอ้โห เรานี่ทำทุกอย่างทั้งเสื้อทั้งรถ ทีมงานอะไรป้ายเป้ยทำหมดแล้วหมดไปตั้งล้านหนึ่งละโอ้โห ทนไม่ไหวเลยแย่มากๆเลย แล้วบอกว่าเราไม่มีหรอกตี 3พอ6 โมงมันไปที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงมันให้ทนายไปยื่นเลยบอกว่าพิมพ์ชื่อผิด พิมพ์ชื่อผิด คือคิดดูขนาดเขามีใบให้ฉันแล้วนะ ใบส่งตัวคือคิดดูดิ นักการเมืองมันสกปรกมันเลว เป็นทุกคนคบไม่ได้เข้าใจหรือเปล่า คราวนั้นฉันเสียหายไป1,500,000 บาท ไม่ได้ลง